ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยคุณกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างยิ่งใหญ่ตระการตา ด้วยขบวนแห่ช้างแสนรู้ เชิดสิงโต สะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม พร้อมสร้างความตื่นเต้นเร้าใจ และความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสืบทอดและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีน พร้อมถ่ายทอดคุณค่าทางวัฒนธรรมให้เยาวชน และนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เรียนรู้ ผ่านการแสดงเชิดสิงโต ขบวนแห่มงคล มีเหล่านางฟ้านางสวรรค์ออกมาร่ายรำอวยพรรับปีใหม่จีน ขณะที่คุณกำพลตันสัจจา และน้องช้างแสนรู้ ได้ร่วมแจกส้มมงคล โดยมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ และตื่นเต้นกับการได้ร่วมกิจกรรมของสวนนงนุชพัทยาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถร่วมกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดช่วงเทศกาลตรุษจีน อาทิ พระสังกัจจาย เทพเจ้าแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่งคั่ง พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เจ้าแม่กวนอิม สัญลักษณ์แห่งความเมตตาและความสงบสุข พระพรหม เทพผู้กำหนดชะตาชีวิต รวมรูปปั้น สิบสอง นักษัตรจีน และพระพุทธองค์รูปองค์แทนพระพุทธศาสนาจากนานาชาติ และยังมีกิจกรรมการแสดงดนตรี การแจกของรางวัล และกิจกรรมสร้างความสุขอีกมากมาย โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ สวนนงนุชพัทยา โดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา